ใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง สู่ทะลวง อวิชชาเลื่อนฐานชีวิต จิตวิญญาณก้าวหน้า ในมรรคาพุทธธรรมตื่นจากงมงาย
งานเดือนใหม่ด้วย บำเพ็ญดีบำเพ็ญกุศลเดือนใหม่
กราบคารวะอาจารย์ด้วยความเคารพค่ะเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ
สาธุ
ก็ต่อจากที่เมื่อกี้อาจารย์พูดนะคะได้ปฏิบัติมงคล38ด้วยนะคะเพราะ
อืม
ข้อที่16คือการปฏิบัติธรรม
อืม
ข้อที่26คือการฟังธรรมสม่ำเสมอ
อืม
และข้อที่30คือการได้ สนทนาธรรมค่ะ
อืมอืม
การได้เข้าพบปะสมณะอะไรคือมันได้ปฏิบัติธรรมมงคล38โดยตรงเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็ข้อเมื่อกี้ที่ความซื่อสัตย์นะคะความซื่อสัตย์ก็ได้สั่งสมสัญชาตญาณแห่งคนตรงซึ่งเป็นฌานซึ่งเป็นญาณเจ็ดโสดาบันข้อที่4ค่ะ
อืมอืม
ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ดี นะ สัญชาตญาณแห่งคนตรงนะก็นั่นแหละนะผิดแล้วก็สำนึก นะแล้วก็มีตรงที่ตั้งแห่งความเพียรข้อที่3หรือข้อที่2ข้อที่1เนี่ยเชื่อฟังความดีคำสอนพระพุทธเจ้าข้อที่2สมดุลร้อนเย็นข้อที่3มีสัญชาตญาณคนตรง ข้อที่4ขนขวายในการ ลดกิเลส นะไม่ใช่ทำกุศลละอกุศลทำกุศลข้อที่5มีปัญญาชำระกิเลส ใน ที่ตั้งแห่งความเพียร5นะเป็นการสั่งสมสัญชาตญาณคนตรง นะดีอาจารย์ว่าสั่งสมสัญชาตญาณคนตรงดีมากเลย นะ โอ้ได้ประโยชน์หลายอย่างอาจารย์ยังเห็นเลยอู้ทีแรกก็ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่โอ้สอบทำไมว่าเครียดจังเลยนะ จัดทำไมการสอบอะไรได้ไม่อยากสอบแต่แรกๆกันนะ มันเครียดนะไปทำงานดีกว่าไปปฏิบัติอย่างอื่นดีกว่าแต่แท้ที่จริงแล้วมีประโยชน์หลายอย่างในการสอบมีอะไรที่ลึกซึ้ง ประโยชน์ของการสอบเอาสิเอาสิ ฮะ จดได้ตั้ง12ข้อเอาสิใครสรุปได้ ลองดูซิ ตอนแล้วจดประโยชน์ของการสอบได้12ข้อแล้วเอาสิพูดใส่ไมค์พูดใส่ไมค์ ลองดูซิว่าสอบได้สภาวะอะไรบ้างเอาช่วยกันเล่าดู เดี๋ยวก่อนจะเฉลยข้อสอบได้สภาวะอะไรบ้าง
เดี๋ยว จดตามที่อาจารย์ พูดมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะ สรุปประโยชน์ของการสอบนะคะ 1เกิดความขนขวายความขยันในผู้สอบ 2ฝึกล้างความกลัวความกังวล 3ฝึกทักษะการเขียนการอ่าน อันนี้ตัวเองเพิ่มเติมเองค่ะ
ได้
4พัฒนาความจำในภาษา
ใช่ใช่ใช่ไอ้ตรงนี้ด้วยอาจารย์คิดอยู่อาจารย์เสริมตรงนี้นิดนึงข้อที่ 3อ่ะฝึกทักษะการเขียนการอ่าน
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้ฝึกจริงๆนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝึกอ่านนี่ก็ได้ฝึกอ่านฝึกตีความแล้วได้ฝึกเขียนด้วย
ค่ะ
อันนี้แหละเป็นอันหนึ่งที่อาจารย์เห็นคุณค่ามากๆเลยเพราะการเขียนนี่เป็นสิ่งที่ยากที่สุดเลย ในบรรดา
เด็กๆก็ได้เป็นสอบภาษาไทยไปด้วยเลยค่ะเด็กๆค่ะ
ใช่ใช่ได้สอบภาษาไทยไปด้วยการเขียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเลยแล้วโอ้โหอาจารย์รู้สึกชอบใจที่เราได้ฝึกเขียนน่ะ
ค่ะ
เพราะมันยากมากๆเลยนะการเขียนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอาจารย์รู้ว่าหลายคนนี่มีสภาวะนะเข้าใจนะในข้อสอบที่บอกไปนะแต่เวลาจะเขียนนะมันเขียนไม่ออกอ่ะ
อืมอืม อืม ค่ะ
เข้าใจไหมมันเขียนไม่ออกอ่ะมันเข้าใจอยู่แต่มันเขียนไม่ออกอ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละอันนั้นน่ะ มันได้ฝึกกันนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ได้ฝึกทำในสิ่งที่ยากไงมันจะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นไง เราจะได้เก่งขึ้นในสิ่งที่ทำได้ยาก
ฝึกการใช้ภาษา
อาจารย์รู้เพราะว่าอาจารย์เคย มีสองอย่างนะหนึ่งอาจารย์จะเขียนอะไรออกมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ นี่อาจารย์แม้แต่จะออกข้อสอบเนี่ยอาจารย์มีสภาวะหมดเลยนะอาจารย์ไปนั่งเขียนเมื่อวานเนี่ยนะ ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะเนี่ย10 ข้อเนี่ยนะ
<laughs>
ออกข้อสอบ10 ข้อเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยนะเฮ้ยเรานึกว่า10 นาทีก็เสร็จแล้วมันอยู่ในหัวเราอยู่แล้ว
กว่า กว่าจะมาเป็นข้อสอบ
เขียน หลังๆก่อนจะเป็นข้อสอบเนี่ยเราออกมาก่อนจะสอบนั่นแหละ ให้เขาปริ้นก่อนจะสอบไม่กี่นาทีนั่นน่ะสดๆใหม่ๆแล้วนั่นเนี่ยเป็นชั่วโมงอ่ะ
อืม
คิดดูสิมันไม่ใช่เรื่องง่ายเราจะกลั่นภาษาออกมาเนี่ยมันยากมากๆเลยมาเป็นภาษาที่จะเป็นภาษาเขียนเนี่ยมันยาก มันก็ได้ฝึกฝนไงอาจารย์ก็ถือว่าได้ฝึกฝนด้วยและให้พี่น้องเราได้ฝึกฝนด้วยงานเขียนก็ถึงแพงจังเลยนะเขาเขียนหนังสือขายแพงแพงแพงมันใช้พลังงานเยอะ
ค่ะ
แล้วเวลาอาจารย์เขียนหนังสือนี่ไม่ใช่ออกง่ายๆนะบางคนบอกอาจารย์มีความรู้อยู่แล้วเขียนมาเถอะเขียนมาเถอะคุณพูดแต่มันง่ายแต่คนเขียนน่ะมันยาก ไอ้สภาวะน่ะมันมีแต่จะกลั่นออกมาเป็นภาษาให้คนเข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะมันยาก
อาจารย์ค่ะขอประท้วงหน่อยเนี่ยค่ะ
อ่า
เอาง่ายๆเลยอาจารย์บททบทวนทำให้บอกมา5ข้อ
อ่า
มันคิดออกแต่เขียนไม่ออก
นั่นแหละ
ไอ้แค่คำว่าหมอที่ดีที่สุดในโลกยังคิดไม่ออกเลย เราออกมาแล้วก็ไปนั่งขำโอ้ยเธอไปซื้อบื้ออย่างนี้เนาะ แล้วแถมขอโทษด้วยขอสารภาพทุจริตข้อสอบอะข้างหน้าคือออนข้างหลังคือเก๋ขวามือคือเฉงเฮ้ยไอ้ข้อนี้มันเริ่มต้นจากอะไรวะ
นั่นใช่ไหม
นึกไม่ออกอาจารย์
เนี่ยไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหม
คือเรารู้ <laughs> อันนี้สารภาพค่ะ
เป็นครูนะนี่เป็นครูนะเดี๋ยวสารภาพ
สารภาพค่ะเพราะว่า
ดีดี
มัน
ญาณข้อที่ 4ของพระโสดาบันผิดและสำนึกสารภาพไหนใครทุจริตยกมือซะดีๆใคร
ยกค่ะยกค่ะ
ดีนี่ อ้าวดีดีดีผิดแล้วสำนึกผิดแล้วสำนึก
แต่ถามเสียงดังไงอาจารย์เราก็ขำ อะไรท่องมาแยกๆยังลืมอย่างเงี้ย
ได้ แล้ว ดีดีดี
อย่างบททบทวนธรรมเนี่ย
เออ
อาจารย์ก็พานำท่องใช่ไหม165ข้อ
เออ
ไอ้ข้อยาวๆก็ไปอยากไอ้ข้อสั้นๆเนี่ย
เออ
สิ่งเดียวที่ขึ้นได้ข้อแรกมาเลยเย่เย่เย่ดีใจจังไม่ได้ดังใจ
เออ
เอาแบบง่ายมากหมอที่ดีที่สุดโลกยังคิดไม่ออกอะ
อืมอืม
ตลกจริงๆค่ะ
ไม่ถึงกับทุจริตมากหรอกก็เรียกว่าไม่ซื่อสัตย์เท่าไหร่นัก
ค่ะกราบคารวะอาจารย์ค่ะ
ไม่ถึงทุจริตร้ายแรงหรอกนะ
กราบคารวะอาจารย์ค่ะ
เล็กน้อยอ้าวสาธุ
คือว่าตัวเองเนี่ยพอบอกเรื่องสอบเนี่ยนะคะเป็นคนที่
อาจารย์
ความจำไม่ค่อยดี นะคะตั้งแต่ไหนตั้งอะไรแล้วก็ไม่ค่อยได้ไป เวลาสอบเนี่ยก็จะกลัว
อืม
ทีนี้มาสอบคราวนี้ก็ใจคิดก็ต่อสู้ว่าไม่อยากสอบเลย
อ่า
เพราะไม่รู้จะเอาอะไรมาสอบเพราะมันจำไม่ได้เลยอาจารย์
อ่า อ่า
ทีนี้ตอนนี้ก็ขอสำนึกผิดนะคะที่ตัดสินใจสอบแล้วก็ได้ทุจริตการสอบเหมือนกัน
<laughs>
ขอสำนึกผิดขอยอมรับผิดค่ะทั้งที่
เห็นไหมล่ะ
คือเขายืมเพื่อนมาลอกด้วยแล้วก็มีหนังสืออยู่ใกล้ๆด้วยแล้วก็มีหนังสือทบทวนธรรมหน้าเวทีมาอยู่ใกล้ๆ
เออ เออ
แล้วก็ถ่ายไว้ด้วยนะคะแต่ว่ามือถือมันไม่ให้เพราะว่า สัญญาณมันไม่มี
<laughs>
เนี่ยค่ะเป็นการ สำนึกผิดระหว่างที่ทำด้วยนะคะก็มีอาการก็บอกว่า
อืม เออ
อาการก็บอกว่า ทำเท่าที่ได้มันทุจริตนะมันบาปนะโอ้ยเราก็รู้สึกเหมือนกันนะ
อืมอืม อืมอืม
จน ข้อมีอยู่ข้อหนึ่งทำไม่ได้ค่ะก็เลยต้องเขียนไม่แค่ข้อเดียวไม่ครบ5ข้อก็ต้องยอมเพราะว่าเราสำนึกผิดแล้ว
อ่าเออ
ค่ะค่ะ
ดีดีสำนึกผิดดีแล้วดีแล้วนะ ดีผิดแล้วสำนึกผิดดีนะนี่แหละเห็นไหมจะเห็นความไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหมกิเลสมันหลอกให้เราไม่ซื่อสัตย์เห็นไหมเราก็ได้พลาดทำตามกิเลสไปแล้วถ้าเรามีญาณพระโสดาบันข้อที่สี่ใช่ไหมที่พระพุทธเจ้าสอนผิดแล้วสำนึกผิดแล้วสำนึกสำนึกแล้วเราก็สารภาพแล้วก็แก้ไขใช่ไหมตั้งจิตเราไม่เอาอีกแล้วไม่ซื่อสัตย์ไม่เอาไม่เอาเราจะต้องซื่อสัตย์เราต้องซื่อสัตย์ใช่ไหมนี่เป็นความเจริญแล้วกิเลสก็ตายใช่ไหมกิเลสตัวหลอกให้เราทีแรกมันหลอกให้เราไม่ซื่อสัตย์เราก็ซัดคืนเลยใช่ไหม ชักดาบฟันมันเลยสารภาพผิดเลยใช่ไหมกิเลสตอนนั้นถูกฆ่าตายเลย เห็นไหมได้บุญได้กุศลเลยใช่ไหมอย่างเงี้ยดีเห็นไหมล่ะอานิสงส์การสอบดีอย่างนี้แหละ <laughs> นะ ดีดี เมื่อกี้เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยว
<laughs> ค่ะ
ได้พูดแต่ละท่านได้พูดแน่นอนเลยนะโอ้โหรู้สึกมีสภาวะกันหลายท่านเลยนะ ดีดีดีนี่อาจารย์พูดถึงแม้แต่เรื่องการเขียนนี่เป็นเป้าหมายหนึ่งของอาจารย์เลยนะอยากจะให้พี่น้องได้ฝึกเขียน ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้ฝึกเขียนไม่มีเวทีฝึกเขียนนะเพราะเราจะเอาแต่เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงให้อาจารย์ถึงเข้าใจนะให้ส่งการบ้านไม่ค่อยส่งกันเท่าไหร่เลยนะการบ้านอริยสัจสี่อ่ะหลายคนไปปฏิบัติจริงนะตั้งศีลสู้กิเลสชนะด้วยแต่พอให้เขียน
ใช่ ทำได้ แต่ขี้เกียจเขียน
ไม่เอา ไม่เอาเขียนไม่มันเขียนไม่ถูกเขียนไม่ออกคิดไม่ออกคิดไม่ออกแล้วก็เลี่ยงไปเรื่อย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 แล้วไม่เก่งเลย เลยไม่ได้เลย แล้วเราสื่อไม่เก่งอย่างนี้นะเราก็ช่วยคนได้น้อยใช่ไหมหนึ่งเราก็ไม่ได้ค่อยได้ทบทวนมันไม่ได้ทบทวนเนี่ยมันบรรลุธรรมช้านะแต่ถ้าเรามาเขียนมันได้ทบทวนอีกมันบรรลุธรรมเข้าไปอีกเลย มันเข้าใจลึกซึ้งเข้าไปอีกมันบรรลุธรรมเข้าไปอีกเลยทีนี้เรามีทักษะในการเขียนใช่ไหมเราเขียนส่งอาจารย์อาจารย์เอามาแช่ไว้เหรอนะเขียนส่งมาที่คณะทำงานเขาไม่ได้แช่ไว้นะคัดเลือกอันที่ดีๆอันที่จะสื่อสารไปแล้วเป็นประโยชน์ต่อประชาชนใช่ไหมก็สื่อสารออกไปอีกคนมาอ่านอุ้ยเรากำลังทุกข์เรื่องนี้พอดีเลยโอ้คิดอย่างนี้เหรอทำอย่างนี้เหรอพ้นทุกข์เลยได้กุศลไหมได้กุศลไปด้วยเลยเห็นไหม ได้กุศลน่ะได้ฝึกเขียนไปแล้วก็ได้ร่วมรวมพลังกับ เนี่ยกับครูบาอาจารย์กับหมู่มิตรดีเนี่ยโอ้โหก็ยังดีเลยสิใช่ไหม นี่ถ้าพระอานนท์ท่านไม่ท่องไว้พระอรหันต์500 องค์ไม่รวบรวมไว้ไม่ขยันเขียนไว้ไม่ขยันท่องไว้เป็นไงเราจะได้อานิสงส์ถึงทุกวันนี้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ก็ลำบากสิ เห็นไหมล่ะนี่ท่านขยันเขียนไว้ขยันท่องไว้รวบรวมไว้เราก็ได้ประโยชน์ถึงวันนี้
ประโยชน์ทางการเขียน
ในยะเดียวกันเราปฏิบัติใช่ไหมเราปฏิบัติแล้วเราก็เขียนไว้ เอาขึ้นสื่อสารไว้ก็เป็นประโยชน์ไง นี่เราจะได้เห็นประโยชน์และได้ฝึกทักษะการเขียนเป็นทักษะที่ยากที่สุดเป็นทักษะที่คนหลีกเลี่ยงที่สุด ยากที่สุดคนหลีกเลี่ยงที่สุดคนขี้เกียจที่สุดเลย เรื่องการเขียนเนี่ยนะแล้วมันช้าที่สุดเลยนะพูดก็ยังเร็วกว่านะอ่านก็ยังเร็วเนาะพูดก็ยังเร็วนะฟังก็ยังเร็วนะ อะไรเร็วนะเขียนเนี่ยคุณเอ๋ยไม่ไปไม่มาไม่ไปไม่มาอย่างนั้นนะช้าที่สุดในโลกยากที่สุดในโลกดีนะมันดีมันเสริมหนุนกันทั้งเขียนทั้ง อ่านทั้งพูดทั้งฟังเนี่ยมันจะเสริมหนุนกันเลยมันจะสมบูรณ์ ตอนพูดอันนี้มาก็ดีอาจารย์คิดอยู่ว่าใช่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะส่งเสริมให้นักศึกษาวิชชารามทำก็คือการเขียน การเขียน นะเพราะจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่น นะอาจารย์รู้จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่น นะ อ้าวนะมันฝึกเวลาเราจะเขียนเนี่ยเราได้ฝึกย่อความและขยายความด้วยนะ
ใช่
มันจะฝึกย่อนะเนื้อหาเยอะๆจะย่อมาสั้นๆยังไง
ให้มาสองบรรทัดเอง
จึ๊ก มันเป็นสองบรรทัดอย่างนี้เป็นต้นนะจะย่อยังไง แล้ว ข้อความมาเท่านี้จะฝึกขยายยังไง มันได้ฝึกย่อฝึกขยาย
ค่ะ
ซึ่งพระมหากัจจายนะที่ท่านเก่งด้านย่อด้านขยายนะท่านฝึกด้านนี้มาเลยนะเก่งมากย่อเก่งมากขยายเก่งมาก ขยายอย่างพิสดารเก่งมากย่ออย่างพิสดารก็เก่งมากท่านย่อมาเป็นคำไม่กี่คำง่ายๆเลยนะแล้วถ้าขยายก็ขยายแบบง่ายๆเลย
ยืด ยืด ยืดก็ได้หดก็ได้
ยืดได้หดได้ นะการบำเพ็ญสายนี้ด้วยเหมือนกันนะการบำเพ็ญตามท่านพระมหากัจจายนะไปด้วย นะบำเพ็ญสายนี้ก็ดีเหมือนกัน นะ <coughs> ฝึกได้ฝึกกันนี้ทักษะอีกอันหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่น แล้วเรานี่ถ้าเราเขียนเป็น สถาบันของเราจะขายขี้หน้าใครไหม
ไม่
เอ้ยไม่ขายขี้หน้าใครเนาะเขามาดูโอ้นี่นักเรียนเขียนอุ้ยเขียนได้เขียนได้ นะเนี่ยอาจารย์เห็นของเนี่ย อาจารย์ตรวจข้อสอบไปด้วยเมื่อวานนี้ก็ตรวจของเด็กหญิงน้ำหนาวไปด้วยนะ เด็กหญิงบุญธันวานะมาส่งก่อนเพื่อนเลยแล้วได้อ่านก่อนเพื่อนได้ตรวจก่อนเพื่อนเลยอุ้ยเขาทำข้อสอบได้นะไม่น่าเชื่อนะ
ส่งเป็นคนแรก
ก็ทำได้ นะตั้ง2ข้อเนี่ยนะ ใน10ข้อก็ได้ตั้ง2ข้อได้เยอะนะเด็กขนาดนี้ทำได้ไม่เบานะ
ดีที่สุดแล้ว
ข้อแรกเรื่องของกลไกการเกิดการหายของโรคอะนะเขาเขียนสั้นๆง่ายๆของเขาเหมือนกันนะเขารู้สึกร้อนเย็นไม่สมดุลและวิบากร้ายเขาว่าไงโอ้
เออ เออ
ไม่เบานะนั่นไม่เบานะนั่นน่ะ
ครอบคลุมหมดเลย
ได้คะแนนเต็มเลยนะข้อนี้ให้เต็มเลย ได้เต็มเลยข้อหนึ่งอริยสัจสี่นะเขาเขียนได้นะทุกข์ สมุทัยนิโรธ มรรคเขียนไม่ออกก็ได้3ก็ได้3นะก็ไม่ได้เขียนมรรคก็ได้3โอ้โหเก่งเหมือนกันนะได้ตั้ง3เนี่ยใช้ได้นะก็ได้3คะแนนนะ ได้3คะแนนเลยนะเต็ม5มีมรรคแล้วก็มีตัวอย่างใช่ไหม เนี่ยเขาก็เขียนได้เท่านี้อาจารย์ก็ชื่นใจแล้วละนะลูกหลานเรานะนักเรียนเราลูกหลานเราทำได้เท่านี้คนอื่นก็เขียนมาอาจารย์ก็เห็นหลายท่านเขียนนะบางทีคำไม่ตรงซะทีเดียวมันเฉียดเฉียดอาจารย์ก็พยายามให้นะพยายามให้คะแนนพยายามให้คะแนนมันเฉียดเฉียดมาหน่อยก็ ให้คะแนนพยายามให้พยายามให้ หาทางให้
หัวอกครู
นะคืออย่างน้อยได้ฝึกไง มันคุ้มอ่ะแค่ได้ฝึกภาษานี่ก็คุ้มเราฝึกย่อฝึกขยายฝึกย่อฝึกขยาย ได้เข้าใจสภาวะด้วยได้โอ้โห ได้เรียนรู้ภาษาทางธรรมด้วยนะต่างๆนี่มันคุ้มแล้วอาจารย์ว่ามันดี นะดี นะเราก็ไม่ขายขี้หน้าใครหรอกถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆนักเรียนเราก็เก่งไปเรื่อยๆใช่ไหมใครมาดูสถาบันการศึกษาเราเราจะอายใครไหมเอ้ยไม่อายสถาบันการศึกษาเรามีทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติทั้งปฏิเวทมีทั้ง โอ้โหสามารถย่อความสามารถขยายความได้ มันสำคัญนะวิชาย่อความขยายความบางจังหวะนี่มันจะต้องช่วยตัวเองหรือช่วยผู้อื่นในเรื่องไหนเรื่องไหนก็แล้วแต่ต้องย่อลงมาสั้นๆเนี่ยมีเวลาเท่านี้เราก็ย่อได้ปึ๊กเลยเท่านี้เปี้ยงเลยนะเป็นประโยชน์มีเวลาขยายเราขยายได้ด้วยบางคนมีเวลาขยายขยายไม่ออกเพราะไม่ได้ฝึกใช่ไหม ขยายไม่ออกเลยพูดไม่เป็นเลยไม่ได้ฝึกเข้าใจนะแต่ขยายไม่ได้เลยไม่ได้ฝึกไว้แทนที่จะได้กุศลถ้าเราขยายได้คนก็ได้รับประโยชน์ใช่ไหมคนก็เข้าใจ คนก็เข้าใจได้คนเข้าใจได้ได้รับประโยชน์เขาพ้นทุกข์ไหมเขาได้รับประโยชน์เราได้กุศลไหมเราได้กุศลเป็นประโยชน์ทั้งคู่ไหมเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเลย หรือบางทีเวลามันน้อยเนื้อหาเยอะเหลือเกินเป็นไงเราฝึกไว้เราย่อปึ๊กมาสั้นๆเลยใช่ไหม ก็เหมือนเวลามันน้อยๆเนี่ยใช่ไหมเรารู้มากเลยใช่ไหมแต่มีเวลาจำกัดนะ2 ชั่วโมงครึ่งนะแล้วข้อนี้มีเวลาเหลือแค่10 นาที เรารู้จักย่อใช่ไหมย่อมาปึ๊กเลยเป็นไงเราก็ย่อมาปึ๊กเลยสั้นๆจึ๊กได้ใจความเลยเหมือนกันกับไปเจอสถานการณ์จริงเรามีข้อมูลเยอะแต่มีเวลาเท่านี้แต่จะให้ประโยชน์สูงสุดเราต้องย่อใช่ไหมปึ๊กเลยเราก็ย่อลงมาปึ้งเลยคนก็ได้ประโยชน์ เราก็ได้กุศล เห็นไหมเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านทันทีเลย เนี่ยประโยชน์ของการสอบแบบมีสาระด้วยใช่ไหมข้อสอบเราไม่ได้ไร้สาระอะไรเดี๋ยวอ่านข้อสอบให้ฟังเนี่ยโอ้ มีสาระเต็มๆเลยใครปฏิบัติได้นี่พ้นทุกข์เลยใครเข้าใจได้ก็พ้นทุกข์เป็นลำดับลำดับเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อย่างเงี้ยก็ดีใช่ไหม หรือคนอื่นๆก็ตามนะท่านอื่นๆก็อาจารย์ดูแล้วก็น่ารักดีตั้งใจทำดีนะ ดีนะเขียนมาฆ่าทิ้งก็มี <laughs> ฆ่าแล้วก็เขียนเขียนแล้วก็ฆ่าก็มีนะอะไรเงี้ยนะ
เห็นใจคนอ่าน
ดีมันน่ารักอันนี้เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์ชีวิตเรานะประวัติศาสตร์การเข็นกองล้อธรรมจักรประวัติศาสตร์การเข็นกองล้อธรรมจักร นะ น่าภาคภูมิใจนะร่วมประวัติศาสตร์เฮ้ยอาจารย์ไม่แคร์หรอกคะแนนเราจะได้เท่าไหร่นะขอให้เราตั้งใจทำให้เต็มที่ นะทำเต็มที่ด้วยใจไร้ทุกข์นี่แหละเราฝึกทักษะไป แล้วมันจะดีขึ้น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 ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรหรอกที่เราฝึกแล้วมันแย่ลงไม่มีหรอก เชื่อไหมฝึกแล้วก็แย่ลงฝึกแล้วก็แย่ลงมีไหมมันไม่มีหรอกฝึกมันมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นเท่านั้น มันจะเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านที่มากขึ้นมากขึ้น เราก็จะพ้นทุกข์เร็วแล้วช่วยเหลือคนอื่นได้มากก็ได้กุศลอาศัยโอ้ยอยู่ในโลกมันก็ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์มากมันมีสิ่งดีๆคอยเกื้อหนุนมันดี นะอาจารย์พยายามหาให้สิ่งดีๆเกื้อหนุนพี่น้องหาทางให้เกิดสิ่งดีๆเกื้อหนุนชีวิตเรา นะ อ้าวเอาเล่าต่อเมื่อกี้จดอานิสงส์ได้เท่าไหร่นะเชิญ
ค่ะ ถึงข้อที่3ฝึกทักษะการเขียนและการอ่าน การเขียนนี่ คนเราที่ขี้เกียจเขียนเพราะว่ามันต้องเรียบเรียงในหัวก่อนนะคะอาจารย์ เรียบเรียงในหัวแล้วก็มาเรียบเรียงในกระดาษ
ใช่
มันก็เลย ทำให้เราขี้เกียจเขียน
ใช่มันได้ล้างกิเลสมันได้เราหนึ่งมันต้องขยันสองมันระวังโลกธรรมด้วยนะระวังอัตตาด้วยนะเขียนไปดีเขาจะติเราหรือเปล่านะ
ค่ะ
แล้วอัตตาอีกนะแล้วเขาจะเข้าใจไหมนะ ใช่ไหม จะใช้คำไหนนะให้เข้าใจสมมติโอ้ยต้องระมัดระวังใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องวิเคราะห์อยู่คนเดียวแหละค่ะ
แล้วก็เอาเมื่อทำเต็มที่เราตัดสินใจแล้วเอาเขาติก็ช่างเราว่าเราดีสุดแล้วเอาเขาจะเข้าใจไม่เข้าใจเราก็ว่าดีสุดแล้วนะ
ค่ะ
มันจะ60คนบรรลุธรรม60คนลาสิกขา60คนกากเลือดก็ไม่เป็นไรเอาตัดสินใจแล้วก็เปี้ยงขึ้นไปใช่ไหมมันได้ตัดกิเลสมันถึงจะคลอดออกไปได้
ค่ะต่อไปข้อ4นะคะ ข้อ4พัฒนาความจำในภาษาทั้งในภาษาและความเข้าใจ ข้อ5ตั้งใจทำเต็มที่และได้ตรวจใจตนเองทำด้วยใจที่ไร้ทุกข์ ข้อ6ได้วิปัสสนาเรียนรู้ทุกข์ที่เกิดเมื่อทำข้อสอบไม่ได้ดังใจ ได้ชดใช้วิบากกรรมที่ทำมา 7ได้ฝึกใจไร้ทุกข์ การสอบก็เป็นกิจกรรมการงานอย่างหนึ่ง 8การฝึกอ่านเวทนาฝึกการอ่านเวทนาสุขทุกข์ในการสอบ 9การสอบก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง อ๋อนี่มันสำคัญ 10ได้ทบทวนธรรมและการปฏิบัติธรรมของตนเอง 11พัฒนาปัญญาและสัมมาทิฏฐิถูกตรงยิ่งยิ่งขึ้น 12เป็นการสร้างเหตุแห่งวิมุตติ5ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ้าวได้ดีดีสรุปมาอย่างนั้นดีท่านไหนอีกท่านไหนอีกเล่าสภาวะทางนู้นก่อนทางนู้นก่อนใครยกมือก่อนนะ เอาประการก่อนก็ได้เอาประการแล้วก็ แสงอรุณแล้วก็ป้าหมอรัตน์แล้วก็ทางนู้นทาง
ค่ะกราบคารวะอาจารย์ค่ะ
พยาบาลออนเอา
เจริญธรรมหมู่มิตรดีค่ะ
สาธุ
เมื่อคืน ทำกันบ้านค่ะอาจารย์ทำของอโศกก็ง่ายง่ายดีอยู่ พอมาเจอของอาจารย์กิเลสไม่ชอบค่ะ เยอะเกินปวดหัวขึ้นมา <laughs> อุ้ยทำไมบอกว่า5 ข้ออันนี้เป็นเกือบ10 ข้ออาจารย์ทำไมเอามาเยอะ นี่ก็มีตัวไม่ชอบอีกว่าทำไมไม่
นี่เอามายังไม่หมดเลยเนี่ยเอามายังไม่หมดเลยเนี่ย
จะให้ลูกศิษย์เป็นอรหันต์อาจารย์เป็นอรหันต์แล้วไปแล้วทีนี้ไปแล้วเขียนก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ โอ้ยทำไมเยอะจะให้เอา5 ข้อ งงตึ๊บเลยค่ะกิเลสเข้า ไปมาเรียกป้ากิ ป้ากิป้ากิก็หนาวก็จะกลับไปนอนด้วยโอ้ยขอร้องก็ อดทนค่ะอดทน อดทนว่าจะขอร้องท่านถ้าท่านไม่มาก็จะทำได้อยู่ค่ะ คือกิเลสกลัวเฉยๆถ้าไม่หนาวก็คงจะสู้ได้เยอะอยู่ มึนไปหมดเลยทีนี้ มันคิดไม่ออก
มันเพ่งโทษแล้วมันคิดไม่ออกแล้ว
อิทธิบาทสี่ ค่ะมันไม่ชอบแล้ว
เพ่งโทษแล้ว
อาจารย์น่าจะทำข้อเขียดอันติ๊กมันโยงไปอย่างนี้ค่ะว่าน่าจะทำเป็นข้อๆมั่งทำไมว่าสอบเก็บคะแนนทำไมให้เยอะขนาดนี้กลัวไปหมดค่ะยก แผ่นดินมาทั้งแผ่นดินทีนี้
เออ
พอป้าจีมาช่วยก็เบาลงเบาลงอยู่ค่ะเบาลง อ๋อ แต่มันไม่จบนะคะอาจารย์ไปนอนทั้งคืนไปกลัวซาไปตรงนู้นด้วยก็ <laughs> ตอนเช้ามา นั่งยังคิดอีกว่า น่าจะให้อาจารย์ทำสักข้อไม่เยอะอะไรอย่างนี้
อืม
ไม่เข้าใจหลายเรื่องก็มาฟังพ่อครูก็มานั่งสนทนากับติ๊กกับ ยายกิม เพิ่งมาเข้าใจปั้งว่าตัวเองเขียนไม่ได้นานแล้วคือขี้เกียจเขียนก็ข้อเขียนก็เอาแค่นั้นแค่นั้น
อืม อืม
เนี่ยมันลงทุน เขียนใหม่ทำใหม่เธอต้องฝึกใหม่เนี่ย
อืม
อะไรอย่างนี้ค่ะเลยเข้าใจว่าพ่อครูทำหลายฐาน
อืม อืม
อาจารย์เขาทำหลายฐานเหมือนกัน จากด็อกเตอร์มาถึงป .1 เราก็แค่ประถม
อืม สอบด้วยกัน อืม
เราจะเอาอะไรนักหนาได้เท่าไหร่ก็เอาก็ได้นอนฟังป้าหมอกันดาพูดเมื่อคืนนี้ว่า อาจารย์ข้อสอบง่ายมากเลย คือว่าข้อไหนไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา <laughs> ยายก็เลยขำอยู่ในเต็นท์ค่ะว่า
เออ
โอ้ป้าหมอพูดดีมากเลยเราก็ตัดทิ้งไป2ข้อค่ะออกจากโยงตัวมาถึงอิทธิบาทสีไปต่อ งงไม่เอาตัดออกก็เอาแค่ประมาณตัวเองทำได้
ใช่ป้าหมอกันดาบอกข้อสอบง่ายมากเลยคือข้อไหนทำได้ก็ทำข้อไหนทำไม่ได้ก็ไม่ทำ
ค่ะ
<laughs> ง่ายแบบนี้แหละ
<laughs> ทีนี้มีอาผู้ชายพูดออกมาอีกคำหนึ่งว่า งงมากเลยครับยุ่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมันโดนกับตัวเองเอาขำไปอีกว่าเอ้าเขาก็มีเหมือนกันเพราะว่าทุกคนตกใจหมดเลยว่า5ข้อ เพิ่มมาเป็น7ทีนี้มาเป็น10ค่ะอาจารย์กิเลสตกใจวุ่งไปหมดเลย
อืม
ทีนี้จำอะไรได้ไม่ได้หมดเลยคือทบทวนธรรมก็ไม่ได้
ลวนหมดเลย
<laughs> จะไปเอาข้อ1มันก็เยอะข้อ2ก็เยอะทำไมเยอะหมดเลยฉันยังขี้เกียจอ่านอยู่ยังเขียนอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะอ่านได้อยู่ค่ะ
เออ
เขียนนี่ตัวขี้เกียจมากเลยคือเขียนช้าแล้วก็สะกดไม่ถูกเดี๋ยวก็โยงไปให้เพื่อนว่าเขียนในนี้ให้ค่อยหน่อยเขียนนี้ให้ค่อยหน่อย คือมันมีตัวกลัว
มารนี่ว่อนเลยเนาะมารนี่ว่อนเลยนะ
มารว่อนเลยค่ะ
<laughs> ดีได้เห็นมาร
<laughs> แต่ว่าก็เขียนได้อยู่ประมาณหนึ่งก็ยอมค่ะยอมก็เลยออกไป เมื่อมันยังไม่โล่งไม่โปร่งมาตอนเช้าถึงมาโล่งว่าพ่อครูก็ทำหลายฐานอาจารย์ก็ทำหลายฐาน เธอได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นี้เหมือนป้าหมอกันดาว่าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ อ๋อมันเพิ่งมาลง เมื่อตอนเช้าเนี่ยค่ะอาจารย์
อืม
เข้าใจแล้วว่าอาจารย์อยากให้ลูกศิษย์เป็นอรหันต์อาจารย์ได้เยอะแล้วคือมันมีตัว อยากแบ่งปันอยากให้พวกเธอได้ คือ
เราให้ได้ไปเป็นลำดับลำดับด้วยนะไม่ใช่ว่าให้ได้เท่ากันปุ๊บคราวเดียวใช่ไหมใครจะได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นแล้วเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ทีละหน่อยทีละหน่อย
นั่นแหละ ใช่ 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 ใช่ค่ะ อ๋อค่ะเข้าใจ
เป็นอย่างนั้นน่ะ
ว่ามันยากแต่ก็จะพยายามสู้ค่ะอาจารย์ สาธุ
สาธุดีแล้วดีแล้ว
ฮัลโหล อาจารย์คะขอโอกาสเพิ่มเติม
เชิญ
คือเข้าใจป้าก้านเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่ง มันเขียน ไม่อยากเขียนแล้วเขียนยากแล้ว
เขียนไม่คล่อง ไม่อยากเขียน
แล้วก็พอมาอ่านข้อสอบนี่มันจะมึนตึ๊บเลยค่ะ เพราะว่า ของอาจารย์เป็นอัตนัยล้วนๆเลย แต่ดีมากเลยที่ให้เลือกได้ ค่ะ แล้วก็มีการเอาคะแนนมาล่อด้วยค่ะ
อืม
ข้อละ20คะแนนก็มี โหแต่เขียนบานเลย ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ใช่อย่างนั้นนะ